Toyota Corolla Cross 1.8 ตัว Sport Plus โฉมปี 2023 SUV Style Crossover ราคาดีคันนี้ 759,000 ปี 2023 ไมล์เพียง 13,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครกำลังมองหารถครอบครัว 5 ที่นั่งบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ โครงสร้าง TNGA มาให้เรียบร้อย ดิสเบรกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง จัดทรงลงล้อมาให้แล้วครบบอดี้ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบ ใครกำลังมองหา Toyota Corolla Cross อยากได้เป็นตัวเบนซินล้วนต้องคันนี้เลยนะคะพี่ๆ สนใจนะอย่าพลาดชมในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคย วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ร้านของเราเปิดมามากกว่า 24 ปีนะคะ การันตีโครงสร้างตัวรถทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เล่มชำรุดสูญหายนะคะ รถทุกคันการันตีโครงสร้างให้เลยนะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ ทุกคันนะที่ไม่มี warranty ศูนย์แล้ว ทางร้านแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์กันไปเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาพบกับรถ SUV 5 ที่นั่งอีก 1 คันที่น่าใช้เนาะคันนี้เป็น SUV Style Crossover กับ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 ตัว Sport Plus เป็นตัวน้ำมันล้วนคันนี้ รถปี 2023 นะคะ ไมล์วิ่งไปเพียง 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นเนาะกับราคาค่าตัว 759,000 บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ตีกลมๆผ่อนตกเดือนละประมาณ 13,000 บาทเท่านั้นนะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ เลขไมล์เดิมนะ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ คันนี้ที่สำคัญ ใส่แม็กแต่งแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวน้ำมันล้วนนะคะเบนซินล้วน บอกเลยว่าอย่าพลาดชมคลิปนี้เดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างออปชั่นภายนอกภายในกัน มาในส่วนของด้านหน้าเลย คันนี้มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาสีดำมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะส่วน ป้ายทะเบียนเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะมาในส่วนไฟด้านหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime LED นะโคมเดิมจากโรงงานนะคะ โคมใสๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะ การแตกการหักไม่มีนะคะ ให้สังเกตเลย Corolla Cross นะคะ ซุ้มล้อตัวเนี้ยนะคะ จะมีคิ้วซุ้มล้อให้ทุกด้านเลยนะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับทรงรถนะคะเหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจน กระจกรอบคันแท้ ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะ ไฟหน้าออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกแล้ว ในส่วนของตัวล้อรถตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นยางปี 2023 เนาะนะคะเป็นยางของเลนโซนะคะเป็นดิสเบรกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะตัวนี้นะคะเขาใส่แม็กมานะขนาดขอบ 18 นิ้วนะคะได้แม็กแต่งไปเลยนะใครชอบซิ่งๆหน่อยนะคะคันนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะแม็กคือปรับเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยมีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยสำหรับโฉมนี้นะโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างแบบ TNGA มาให้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Corolla Cross หรือว่าเป็น Toyota CHR เป็นโครงสร้างตัวเดียวกัน บอดี้ด้านในของเขานะคะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสีดำแบบนี้นะคะถุงลมนิรภัยทั้งหมด7ตำแหน่งนะบอดี้ด้านในสวยนะคะตัวนี้นะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันกินอยู่ประมาณ 15-16 กิโลลิตรนะคะเป็นเครื่อง 1.8 ตัว Sport Plus นะคะโครงสร้างต่างๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะเดิมๆจากโรงงานแผ่นเพจเดิมนะคะมีมาให้ครบหัวน็อตไม่มีขันไขนะรับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดนะคะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ใครอยากได้รถช่วงล่างดีๆนะคะยึดเกาะถนนดีขับนิ่มห้องโดยสารเงียบนะอยากได้เป็น type แบบ SUV นะคะคันนี้เป็น 5 ที่นั่งบอกเลยว่าตอบโจทย์นะสนใจติดต่อหาตักได้นะคะ 0659169359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะตะเข็บต่างๆนะคะแผงประตูเดิมๆนะคะดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะตะเข็บต่างๆนะคะยางซับเสียงมีให้2ชั้น บล็อกเดิมๆจากโรงงานนะคะตะเข็บด้านข้างนี่จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะเดิมจากโรงงานจะมีความยืดหยุ่นนะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะ พามาดูในส่วนของบอดี้ด้านหลังนะคะแถวหลังมีแอร์มาให้ด้วยนะไม่ต้องกลัวเลยนะคะแอร์จะไม่ถึงเบาะของเขานะคะพับปรับอิสระได้แบบ 40-60 แบบนี้ ตัวนี้นะคะเป็น SUV Style Crossover เบาะปรับแยกได้แบบนี้นะคะบอดี้ต่างๆโครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงาน นี่ตรงนี้นะคะกระดูกงูไม่ต้องแกะไม่ต้องขยับเลยนะได้ความเดิมๆกันมาเลย แผงประตูด้านข้างหัวน็อตไม่มีแกะมีขยับคันไขนะใครกำลังมองหานะคะ Toyota Corolla Cross อยากได้เป็นตัวน้ำมันบอกเลยคันนี้นะคะสีขาวคุ้มค่าคุ้มราคาช่วงล่างต่างๆได้ความเดิมมาทั้งหมดนะคะแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 เท่านั้น รายได้2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยนะคะมาในส่วนของด้านท้ายเนาะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED นะไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ครบเลย ที่เก็บของกว้างๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีฉากกั้นมาให้ด้วยนี่ค่ะ ฉากกั้นกลิ่นมาให้เรียบร้อยโครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ตะเข็บต่างๆเดิมนะคะ โช้คฝาท้ายไม่มีดังเอียดอาร์ตเนาะตะเข็บเดิมๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ตะเข็บต่างๆเดิมนะ ตัวบล็อกไฟไม่เคยมีแกะมีขยับเลยนะคะนี่ตีโค้ดมาให้ชัดเจนนะ ตัวนี้เป็นไฟในส่วนของด้านหลังนะคะ ตีโค้ดมาให้ชัดเจน หัวน็อตไม่มีขันไขนะคะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะ เหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปว่าเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นการชุบสีไม่ใช่การพ่นสีเนาะ นะคะ จะเป็นการชุบสีจากโรงงานสีทุกชิ้นจะเสมอกันทั้งหมดนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวล สีจะไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนเนาะนี่นะคะ ตะเข็บต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ได้ความเดิมๆนะคะ นี่ตะเข็บด้านข้าง จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้สีนะคะเฉดเดียวกันทั้งหมด ไม่มีผิดเพี้ยน ไม่ว่าจะเป็นเสา A นะคะ เสา B เสา C นะคะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะตัวนี้เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบนะคะมีที่วางแขนให้ด้วยนะ ในส่วนของด้านหลัง ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างต่างๆ ทุกจุดไม่มีการแกะขยับนะ คันนี้นะคะ 15 กิโลลิตรนะคะ โครงสร้างต่างๆ ได้เครื่อง 1,800 ด้วยนะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน คันนี้ไมล์เพียง 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัย multifunction ระบบ cruise control มีมาให้ ไฟหน้าออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลา รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้ หน้าจอ touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะ Air Digital มีมาให้ครบนะคะ เกียร์ออโต้แบบ CVT นะ ตัวนี้สามารถ change เกียร์ได้ด้วยนะคะ ตบเกียร์ได้ด้วย มีมาให้ครบ body ด้านในสวยนะคะ โครงสร้างต่างๆ เดิมจากโรงงาน แอร์เย็นมากนะคะ แผงประตูไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ ซื้อไปตรวจสอบพบเจอนะคะ ตัวรถ มีชนหนักพลิกคว่ำมาทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะจ๊ะพี่ๆนี่ โครงสร้างต่างๆนะคะ ถ่ายให้ไล่ดูที่ประตูเลยนะคะ ได้โครงสร้างเดิมตะเข็บเดิมนะ ยางซับเสียงมีให้2ชั้นนะคะ ห้องโดยสารจะไม่มีเสียงเข้าเนาะตัวนี้แจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ เบรกมือนะจ๊ะ เบรกมืออยู่ที่เท้านะจ๊ะ เป็นรุ่นเดียวกับแคมรี่เบรกมือจะอยู่ที่เท้านะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นเบรกมือจะอยู่ที่เท้าไม่งั้นก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าเลยนะคะ จะไม่มีการดึงจากด้านข้างเนาะ เบรกมือจะอยู่ที่เท้านะคะ โครงสร้างของเขาเป็นแบบนี้เลยนะป่ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กัน ในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบนะ 1,800 ซีซีนะคะ 140 แรงม้านะคะ ตัวนี้ไม่มีฝาครอบเครื่องมาให้นะ ตัวนี้เป็นแบบเครื่องเปลือยนะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะว่า mark ต่างๆ เดิมจากโรงงาน ตัวเครื่องไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะ โครงสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตด้านในนะคะไล่มาในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยแกะรอยไข ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้นะคะนี่ แผ่นกันความร้อนไม่มีขาดไม่มีย้วยนะคะ โครงสร้างเดิมตะเข็บเดิมเนี่ยจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ได้ความเดิมจากโรงงานนะ ใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาตรวจสอบได้นะคะ สามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลย หรือเอาเลขเครื่องเลขถังไปตรวจเช็คได้นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 ตัว Sport Plus เนาะ เห็นฝากระโปรงไหมคะ ประทับตานะคะ Toyota นะตีโค้ด Toyota หัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมจากโรงงานตัวบล็อกไฟนะคะนี่ไม่เคยมีร่องรอยการแกะการไขยี่ห้อไฟยังอยู่นะคะไทยควยโตะนะ ตัวนี้นะคะมีรหัสมีโค้ดคานด้านหน้าไล่เรียงกันมาเลยนะคะ ไม่ชำรุดนะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขของหัวน็อตเลย ทั้งสองฝั่งนะคะนี่โค้ดเดิมๆจากโรงงานนะ บอกเลยคันนี้บอดี้สวยนะคะ ปี 23 ไมล์เพียง 13,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครชอบนะคะ ขับสนุกนะ ช่วงล่างดี ห้องโดยสารเงียบ ยึดเกาะถนนได้ดีต้อง Corolla Cross นะคะ ของที่ร้านมีทั้งไฮบริดแล้วก็ตัวน้ำมันนะ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อหาตักได้เลย 065 916 9359 ตัวนี้ปั๊ม ABS อยู่ด้านในนะคะ คันนี้ปี 23 นะคะ ตัว 1.8 Sport Plus เนาะ ตัว Corolla Cross ของเรานะคะ ราคา 759,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ